เชื่อว่าคนเราทุกคนมีความเครียดในแต่ละวันไม่มากก็น้อย ทั้งความเครียดที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ความเครียดถือว่าเป็นความผิดปกติของจิตใจอย่างหนึ่ง แต่กลับส่งผลกระทบโดยตรงต่อร่างกาย ทำให้เกิดอาการได้มากกว่า 20 อาการและเกิดโรคต่างๆได้มากค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรารู้เท่าทันต้นเหตุของความเครียด แล้วเราจะกำจัดความเครียดได้ตรงจุดค่ะ ในทัศนะการแพทย์จีน ความเครียดสัมพันธ์กับการมีพลังลมปราณอั้นอยู่ในตับ ตับมีหน้าที่ในการผลักดันการไหลเวียนของพลังลมปราณและเลือด ควบคุมสภาพอารมณ์ ฮอร์โมน หากเส้นลมปราณของตับติดขัดก็จะส่งผลกระทบต่อระบบประสาทและการไหลเวียนของพลังลมปราณ ระบบการย่อยและดูดซึมอาหาร ระบบฮอร์โมน นอกจากจะทำให้เกิดอาการเครียด จากที่เครียดอยู่แล้วก็ยิ่งเครียดง่ายมากกว่าเดิมอีก คิดมาก วิตกกังวล หงุดหงิด โมโหง่าย หลงลืม สมาธิสั้น ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย นอนไม่หลับ หลับไม่สนิท ใบหน้ามีฝ้ากระ ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย กรดไหลย้อน ปากขม เบื่ออาหาร อึดอัดบริเวณชายโครงด้านขวา หายใจไม่ลึกไม่โล่ง เรอบ่อย หย่อนสมรรถภาพทางเพศ ประจำเดือนผิดปกติ ปวดท้องประจำเดือน ปวดตึงเส้นเอ็น อยากไปนวดบ่อยๆ หากปล่อยทิ้งไว้นานอาจเกิดโรควิตกกังวล ซึมเศร้า ความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง ในผู้ป่วยเบาหวาน ความเครียดจะมีผลทำให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้น และอาจเกิดการดื้อต่ออินซูลิน อีกทั้งผู้ที่มีความเครียดอยู่เป็นประจำจะป่วยง่ายป่วยบ่อย เพราะความเครียดมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ติดเชื้อได้ง่าย ซึ่งเป็นอีกสาเหตุหนึ่งของโรคร้ายแรง โดยเฉพาะสตรีที่มีความเครียดอยู่เป็นประจำ มักจะเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งที่เต้านมหรือมดลูกได้ง่าย การแพทย์จีนสมัยใหม่จึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุโดยนิยมใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเข้มข้น พร้อมทั้งบำบัดแบบองค์รวมโดยกระจายพลังลมปราณไปสู่ทั่วทั้งร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ปรับหยินหยางความสมดุลของร่างกาย บำรุงม้ามและกระเพาะอาหาร จากการศึกษาและทดลองทางการแพทย์และเภสัชวิทยาในปัจจุบันพบว่า ยาสมุนไพรจีนที่อยู่ในรูปแบบของสารสกัด เป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด ทั้งคงผลการรักษาได้ยาวนาน เนื่องจากสามารถสกัดและควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำและคงที่ โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อปรับสมดุลสารเคมีสำคัญในสมองที่เกี่ยวข้องกับความเครียดและการนอนหลับเพื่อให้ผ่อนคลายและมีคุณภาพการนอนหลับที่ดี ปกป้องตับ ลดสารที่ก่อให้ตับเกิดการเสียหาย ปรับสมดุลฮอร์โมน ต้านอนุมูลอิสระเพื่อชะลอความเสื่อม คุณจึงรู้สึกความเครียดลดลง ทนต่อความกดดันได้ดีและผ่อนคลายขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ อุ่นใจและมั่นใจเสมอเมื่อมีนวัตกรรมสมุนไพรจีนจาก ENWEI ทุกปัญหาสุขภาพ การแพทย์จีนมีทางช่วย ENWEI มีคำตอบและทางออกค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพ ENWEI 02-7514399